สวัสดีครับ ผมกับผมเว็บล็อก Channel และนี่คือรายการ Minecraft part แรกเลยนะครับ ผมจะมาลองเล่น Minecraft ขั้นตอนแรกคุณต้องโหลด Minecraft มาครับ จากใน C369 ก็ได้ครับ ครับ ผมก็จะ นี่ผมจะมาเล่นแบบ อะไรเดียว Survival เอ้ยธรรมดาก่อนนะครับ แบบ สร้างสวรรค์นั้นสร้างสรรค์นะครับ ผมยังสร้างอันนั้นไม่เสร็จเลย ผมจะเอามาจัดการพวก creeper ครับ ผมเสก ไอ้พวกนั้นขึ้นมาครับ แล้วมันก็โดนของผมเต็มๆ ไม่เหลือซากแล้วก็ สักลายครับ มา ที่ผมสร้างงี้เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาให้ทุกคนดูว่าทำไมผมถึงสร้างอย่างนี้นะครับ ผมจะเอาไปแกล้งใครเอ่ย เดี๋ยวก็จะทราบกันเร็วๆนี้ เอาเฮ้ย นี่เอาบล็อกวางก่อนนะครับ นี่มา วาง creeper เอ้ยวางซอมบี้กว่า creeper ดีกว่า มันจะได้ไม่โดนไฟไหม้ ไม่ได้ไม่ต้องเป็น Ghost Rider อุ้ยอุ้ย เหี้ยไม่น่าไปตีแม่งเลย ซอมบี้กว่า ซอมบี้โง่โง่เอ้า เหี้ยแล้ว เอาหวีมันไปเลยเห็นไหม เดินไปดิรอมันไปแล้วครับ มันจะรอดไหมวะเนี่ย กูรู้สึกว่ามันน่าจะรอด รอดปะวะ เฮ้ย แม่งไม่รอด รอดปะวะ เฮ้ยเหี้ย กูจะไม่รอด โอ้ย เกือบไปแล้ว เอ้า อะไรวะ โอ้โห แม่งมีหลุมด้วยไอ้เหี้ย <coughs> ประกันหลุมนี้เอาให้หมดก่อนดีกว่า นะครับ โอเค สุดยังวะ สุดของจริงนะครับ เอ้ยอะไรเนี่ยทำไมมีน้ำออกมาวะ เอ้ย เอาใครสร้างน้ำมาวะเนี่ย แป๊บนึงครับก็เดี๋ยวผมเอาน้ำออกก่อน เฮ้ยอะไรวะโผล่มาจากรูไหนครับ เสร็จกู เฮ้ย ไม่รู้อะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรข้างหน้าวะ แล้วมันออกมาได้ไงวะ โอ้กูเจอแล้วลอยน้ำมาน่าจะคราวนี้มึงผ่านแน่นอน ดูสิว่าผมจะทดลองกับ creeper ที่จริงคนก็ได้ตัวเฮียก็ได้ครับ ไว้มันใส่ลงไปได้ครับพอ ให้เราไหลมันทับลงไปได้ครับ นี่ผมชอบมาแกล้งครับ ผมจะลองเดี๋ยวผมรอเปิดแลนครับ ให้เพื่อนเขามาเล่นกัน วางผิดตัวเอ้ยออกไป ออกไป ออกไปดิ นี่ เลยไม่ต้องการไม่ต้องการอย่ามาโผล่หน้ามา เอาไอ้เหี้ยนี่โอ้ อะไรกันครับเนี่ย ติดแหละ <coughs> ไป ครับสร้างแล้วชนแม่งไปเลยเอ้ยไปดูดิมันรอดหรือเปล่า ถ้าหายไปแปลว่ามันไม่รอดแต่ถ้ามันไม่หายไปแปลว่ามันรอด มันรอดปะวะ เอาหายไปไหนวะน่ะ ดูดิรอดเปล่า เด้ไม่รอดแน่นอนครับสภาพนี้ ระดับนี้แล้วไม่น่ารอดครับ โอ้โหว่ามันหลุดโลกไปแล้วล่ะไม่อย่าเสี่ยงครับอย่าเสี่ยง <coughs> ก็ อะไรวะนึกว่ามืดแล้ว เนี่ยเพิ่งเช้าได้แป๊บเดียวมันจะมืดอีกแล้ว เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมทำอะไรดีวะ เดี๋ยวเอาเนี่ยมาปักว่ะ เอาทอสมาปักดีกว่า เย้ ทอสอยู่ไหนวะ ทอสอยู่ข้างนี้นี่วะ ใช่ปะ ทอสอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยอยู่นี่ ตัวภาษาอังกฤษมันบังครับ ไป ก็ เนี่ยเกียงแค่นี้พอละ แป๊บนึงเดี๋ยวผม อัดไปได้กี่นาทีแล้วครับเนี่ยอยากรู้จริงๆเลย แล้วครับแล้วผมสร้างเป็น Survival แล้วก็ใช้ชื่อว่า อะไรดีวะ ชื่อ my fuck แม่งเลยสัตว์เอ้ยอย่าพูดคำหยาบดิครับ fuck แล้วก็ แมนริเวอร์เลย นี่อันนี้ skin ผมนะครับผมสร้างเองครับ มีแอปครับมีแอปโหลดอยู่ครับ นี่ครับ skin ตัวนี้ของผมเองครับ ก็ ใครอยากสร้างเดี๋ยวผมจะให้ดู จนจบครับจนจบคลิปผมจะให้ดูว่าแอปชื่ออะไรครับเดี๋ยวทุกคนก็ไปหาโหลดเอาเองนะครับ ตอนนี้ผมตัดไม้ก่อน ตัดไม้ละ เย่ ขอแต่ผมขอบอกว่า การสร้างนี้ ผมใช้เวลา เกือบชั่วโมงครับ กว่าสร้างตัวนี้ออกมาได้เพราะผมว่าจะดีไซน์ออกมาได้ ว่า <laughs> ผมไม่รู้ว่าตัวบวกตัวลบมันคืออะไรผมก็ไม่รู้เลย โอ้ก็ผมจะสร้างหัวเสร็จแม่งเป็นรอบเป็นชั่วโมง ผมมารู้ตอนหลังครับผมเลยทำได้ละ จริง skin ตัวนี้มันเละด้วยนะครับผมทำเละเองด้วย ผมเลยต้องไปทำมาใหม่ เดี๋ยวทำกล่องคราฟกัน กล่องคราฟนี่กล่องคราฟมา อันนี้ แบบ เอาวางกล่องซะแล้วก็คราฟนี่ ไม้สติ๊กครับแล้วก็ทำดาบ แล้วก็ นี่คราฟนี้แล้วก็บิ๊กแอค แล้วก็ อันนี้แล้วก็ขวาน อ้าวไม้ไม่พอเหรอ เฮ้ย สติ๊กก่อนดีกว่า ลืมแล้วก็ เอ้ยไม่ใช่จอบดิเอาขวาน นี่แหละพอละมาเดี๋ยวผมเอานี้กลับไปก่อน ผมแค่มาพรีวิวเฉยๆนะครับ คลิปนี้อาจจะเล่นไม่จริงจังอะไรมากมายครับผมแค่เล่นแบบเล่นๆเอา โอ้ยตก เอ้ยบ้านทรายมันทำไม่ได้ ทำบ้านหินเอ้ยบ้านดินหน่อยดีกว่า จำทางกลับบ้านไม่ได้ วันนั้นผมก็สร้างมาทำอย่างดีครับ มีเตียงอะไรเรียบร้อย จำทางกลับบ้านไม่ได้ <laughs> เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวก็ นี่ครับขุดตรงนี้เลย บ้านผมต้องอยู่ในดิน ผมเป็นพวกคิดไม่อยากคิดมากครับ อยู่แม่งในดินเลยอะ มาเดี๋ยว เอ้ย pickaxe อยู่ไหนวะเจอแล้ว เจอ pickaxe pickaxe เอามา ขุดตรงนี้ ได้หินด้วยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ผมอาจจะไม่ได้นอนแน่วันนี้ เพราะว่าเรายังไม่มีเตียงนอนนะครับ เดี๋ยวก่อน นะครับเดี๋ยวผมจะไปหาแกะ นี่มีแกะปะวะ ว่าไม่น่าจะมีนะ มันอยู่ตรงทะเลทรายพอดีครับ จะมีไหมว่าแม่ง เย้อยู่ไหนวะแกะแถวนี้ เจอหมูเจอ ตัวเล็กไม่เอาไม่เอา ไม่ได้หาอะไรขึ้นมา ไม่มีว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ กดคาดรายการไหนวะ ไม่เคยเพิ่งใช้แอปนี้ครั้งแรก อ่ะ หยุดดิ หยุดยังไงอะ หยุดถ่ายยังไงวะ วันนี้อะ เอ้าอันไหนวะ เดี๋ยวรอสักครู่ครับออกก่อน ผมจะมาปรับเป็น survival